ทำไมเราไม่ควรใส่รองเท้าลำลองไปวิ่ง วันนี้รีวิวอะไรดีมีคำตอบให้กับท่านผู้ชมที่สงสัยกันนะครับ ตามที่ทุกคนรู้จักกันนะครับสำหรับรองเท้าลำลองเองเนี่ยมันก็สามารถใส่ได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการใส่อยู่บ้านใส่เดินเที่ยว หรือว่าจะเป็นการใส่วิ่งก็ตามมันก็สามารถใส่วิ่งได้นะครับ แต่ว่าในบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ทดแทนกันได้อย่างเช่น ฟังก์ชันที่สามารถรับแรงกระแทกได้ดี หรือว่าฟังก์ชันที่สามารถทำให้มันยืดหยุ่นได้ดี รองเท้าลำลองอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในส่วนนั้น และถ้าเราเนี่ยใส่รองเท้าลำลองไปวิ่งนานๆเนี่ยอาจจะเกิดการบาดเจ็บของเท้าของเราได้ด้วย มันก็เลยมีรองเท้าที่เขาเนี่ยทำมาเฉพาะวิ่งโดยตรงมาให้กับคนเราได้ใส่กัน ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มีรองเท้าคู่หนึ่งที่อยากจะมาแนะนำสำหรับคนที่มองหารองเท้าวิ่งไปใช้งานกัน อย่างเจ้าตัว Li-Ning FEIDIAN 5 Challenger นั่นเองนะครับ เป็นรองเท้าที่ผลิตออกมาใหม่ แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ 5 กันที่เรียบร้อยแล้วอย่างรุ่น Challenger นะครับซึ่ง Li-Ning FEIDIAN เนี่ยมันก็มีมาหลากหลายรุ่นด้วยกันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นล่าสุดของปีนี้เลยนะครับในเวอร์ชัน5 นี้นะครับเขาเนี่ยก็จะมี 3 เกรดให้เราได้เลือกใช้งานกันตัวของ Challenge เองเนี่ยก็เป็นเกรดน้องเล็กสุดนะครับซึ่งเป็นรองเท้าที่ดีพอสมควร เพราะว่าเขาเนี่ยมีการอัปเกรดในเรื่องของโฟมที่ทำให้นุ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความเด้งเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นรวมไปถึงน้ำหนักเองเนี่ยเขาปรับให้มันเบามากขึ้นด้วยนะครับเนาะก็มาดูดีไซน์ตัวของเจ้ารองเท้า Li-Ning FEIDIAN 5 Challenger กันบ้างว่ามีดีไซน์แบบไหนนะครับสำหรับเจ้าตัวดีไซน์เนี่ยเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างมีความหล่อมากๆนะครับในเรื่องของวัสดุผ้าเองแล้วก็รวมไปถึงโฟมเองเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีสำหรับตัวของวัสดุผ้าเองเนี่ยเขาเนี่ยทำเป็นแบบลายตาข่ายเพื่อให้ระบายอากาศได้ดีในขณะที่เราเนี่ยวิ่งอยู่นะครับแล้วก็ตัวของโฟมเนี่ยเขาทำออกมาได้ยืดหยุ่น แล้วก็มีความนุ่มมากๆรองเท้าตัวนี้จะมีแผ่นคาร์บอนข้างในด้วยนะเพื่อเพิ่มแรงส่งให้แก่เท้าของเราในการวิ่งนะครับส่วนการสวมใส่แล้วก็สัมผัสในการวิ่งเนี่ยการสวมใส่เนี่ยก็น่าจะทำออกมาได้กระชับเท้ามากๆนะครับก็คือมันพอดีเท้าเลยนะครับแล้วก็สัมผัสในขณะวิ่งเนี่ยมันก็น่าจะมีความไหลลื่นในการวิ่งมากๆแล้วก็มีแรงส่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับรองเท้า Li-Ning FEIDIAN 5 เนี่ยเหมาะสำหรับใครนะครับก็ต้องบอกท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเหมาะสำหรับนักวิ่งทั่วไปจนไปถึงนักวิ่งทำความเร็วนะเพราะว่ารองเท้าเนี่ยเขาออกแบบมาดีไซน์เขาน่าจะมีความเบามากๆวัสดุโฟมต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาให้มันนุ่มแล้วก็เด้งในขณะการวิ่งใครที่จะเอาไปจ็อกกิ้งนะครับก็สามารถเอาไปจ็อกกิ้งได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รีดประสิทธิภาพของรองเท้าได้ดีนักนะครับสามารถวิ่งเล่นชิวๆก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะโดยรวมนะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ดีคู่หนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่อยากหารองเท้าวิ่งที่ราคาไม่ได้แพงมากหากใครที่สนใจรองเท้าคู่นี้ไปวิ่งชิวๆวิ่งสนุกๆกันอยู่เนี่ยสามารถเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมปักไว้ให้ได้เลยผมก็ได้ลิงก์ไปที่ร้านกันไปที่เรียบร้อยหรือว่าใครที่อยากดูสินค้าเพิ่มเติมจากทางร้านเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในหน้าร้านกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน คลิปหน้าจะมีสินค้าไหนมารีวิวให้กับท่านผู้ชม หรือว่ามาเพิ่มเติม มาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันแล้วก็แชร์ไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม